เดี๋ยวเสือคิมครับเป็นไงบ้างน้องชายชั่งน้ำหนัก
ก็ผ่านเรียบร้อยครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับ
อ่าผมน่าจะร้อยสามสิบเก้าเอ้ยจุดหกอะไรประมาณเนี้ย
การเตรียมตัวไฟต์นี้จากไฟต์ที่แล้วนะเราพักไปแล้วกลับมาเตรียมตัวไฟต์นี้นานไหมครับ
ก็ประมาณสองสองเดือนครับสองเดือน
คมอาวุธครับได้ชื่อว่าเป็นนักมวยที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะน้ำอดน้ำทนดีเป็นไงครับตัวตัวคิมมีมุมมองว่าไง
มุมมองผมก็จะต่อยตามเกมก็น่าจะไม่แลกกับเขามากครับแต่ว่าใช้อาวุธหนักๆต่อยกับเขา
คิดว่า อะไรจุดแข็งอะไรของคมอาวุธที่ทำให้เราแบบหนักใจบ้าง
ก็ มีลูกทนของเขาแล้วก็แกทนนะเนาะแล้วก็ ลูกหมัดที่รุนแรง ครับ
อืม
รุนแรงที่หมัด
เราดูตัวใหญ่กว่าเขาไหมได้ได้ยืนประกบกันหรือยัง
อ่ามันก็ไม่ใช่ว่าประกบครับแต่ว่าเหมือนเขาจะจะหนาผมจะสูงแค่นั้นเอง
อ๋อเรานะอ่าประมาณนั้น
ใช่
นะครับร้อยสามไฟนี้ร้อยสี่สิบอะครับ
ร้อยสี่สิบปอนด์ปอนด์
ดูเหมือนว่าเสือคิมเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ลดน้ำหนักเลยแสดงว่าเตรียมตัวมาดีมาก
ใช่ก็มันลดร้อยสี่สิบปอนด์มาหลายไฟล์แล้วครับมันเริ่มชินแล้ว
อ๋อเออดูหน้าตาสดใสเหมือนเดิม
ครับ
ไฟล่าสุด เราชนะพันลิตร
ใช่ครับ
เราจะมีอะไรแบบอาวุธอะไรที่เสริมมาจากไฟนั้นบ้าง
ก็น่าจะมี ลูกหมัดนะครับผมก็เสริมหมัดมาหมัดหมัดหน้าประมาณนี้ครับ
อืมสไตล์การชกของคมอาวุธ เราชอบสไตล์แบบนี้ไหมพวกแลกบวกอะไรแบบนี้
ถามว่าชอบไหมก็ชอบครับเพราะว่า มันก็ผมก็สไตล์แบบบู๊อยู่แล้วมันก็ไม่ต้องมาคิดอะไรมาก
อืม
ก็ต่อยไปตามเกม
อืม แบบวัดกันเลยประมาณนั้น
ครับ ประมาณนั้น
อืมอืมอืม
งั้นช่วยบอกเราหน่อยครับว่าพรุ่งนี้มันจะจบแบบไหน
โหบอกยากเขาถึกเลย ก็อยากจะชนะผมว่าอยากจะชนะน็อกแหละครับแต่
อืม
ถ้ามันทำได้ก็ น่าจะดีครับ
อืม
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ขอแค่ชนะอย่างเดียว
เป้าหมายของเสือคิมยังเหมือนเดิมไหมครับสัญญาวันใหญ่
เป้าหมายผมเหมือนเดิมครับสัญญาวันครับ
อืม
เอ่อตัวคิมเองคิดว่า สัญญาที่จะได้ ในรายการวันใหญ่นะคิดว่ามันจะได้ภายในปีนี้ป่ะ
ผมอยากให้ได้ภายในปีนี้ครับ
อืม
สำหรับในตัวผมนะครับ
อืม
อยากได้ในภายภายภายในปีนี้
จากไฟแรกที่เสือคิมมาต่อยวันลุมพินี จนถึงณตอนนี้คิดว่าร่างกายเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ถ้าถามว่า ไฟที่ต่อยที่กับพลิตผมก็ว่าผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืมกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
นะครับ อ่ะไม่มีอะไรละฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ วันศุกร์นี้ก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับจะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับ
อืม โอเคขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับคิม
ครับ